ครับผม สามล้อเกษตรอู่ไก่สากลสุราษฎร์ ครับผมสแตนเลสทั้งคัน กับเครื่องคูโบต้า เครื่องรถไถครับคูโบต้าสามสูบสิบหกแรงครับผม กับสโล สโล ปาจิโร่ ครับผม เกียร์ไดฮัตสุสี่เกียร์ ครับผมคันเกียร์ก็อยู่ประมาณนี้ ใส่เหมือนรถยนต์ครับผม คลัตช์ เบรก อ่าในเบรกเบรก ครับผม ก็งานก็ประมาณนี้ครับ สนใจใครอยากได้เครื่องที่ว่าทนทนแล้วก็แรงๆโดยที่ไม่มีปัญหา ครับผม ตอนนี้แหละมันตอบโจทย์แน่ ครับ คูโบต้ามันสุดยอดอยู่แล้ว ความทนนะ แล้วมันติดง่ายทำง่ายไม่มีปัญหาอะไรครับผมระบบไฟก็ครบนะ ยางขอบสิบสอง ไหลรถไถครับผมหน้าสิบสอง ก็โอเคกำลังดีครับผม ถังน้ำมันก็สามสิบลิตร ครับผมเติมทีนึงก็ไปซาอุได้เลยครับ นี่เกณฑ์น้ำมันสหรัฐ ครับผม ดู อ่านี่น้ำมัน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  นี่แถมไปยี่สิบลิตรครับผมกรอง กรองอากาศครับผม ระบบเบรกก็ก็นิว ครับผมนี่เบรกมือไฟฟ้า โอไก่สากลสุราษฎร์ครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้ ครับใครอยากเล่นเครื่องรถไถ เครื่องมอเตอร์ไซค์ก็มีแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่กระเจ้า ตอนนี้ส่งเคียนซาพรุ่งนี้ครับผม ส่งเคียนซาเออเจ้าของเขาไม่อยากได้เครื่องรถเครื่อง ก็จัดให้ได้ครับ จัดให้ได้ได้หมดทุกอย่าง ได้ทุกรูปแบบ ว่าแต่คุณขอมาได้หมดครับผม ครับผมประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อได้ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผม